สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องนะคะ บี ที เอส Global Official Fan Club Army Membership ประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องพร้อมกันเลย อันนี้จะเป็นของแถมนะคะที่ทางร้านแถมให้นะคะ ค่ะ จะมาแกะดูนะคะว่าทางร้านแถมอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ค่ะ ก็รูปแรกเลยนะคะ อย่างที่เห็นจองกุกมาคนแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นของที่ทางร้านแถมให้นะคะ จิมินต่อด้วยค่ะ พี่ชูก้าค่ะ อันนี้จะเป็นแบบการ์ตูนนะคะ อันแรกก็จะเป็นพี่นำจุนแล้วก็เป็นจองกุกนะคะ ขอบคุณทางร้านมากนะคะ ที่ให้ของแถมมาน่ารักมากเลย ค่ะ หลังจากแกะบับเบิ้ลออกแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบรอบกล่องก็แน่นอนค่ะว่าพบรอยบุบนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้เราเข้าใจนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวบัตรสมาชิกกันก่อนเลยค่ะ สำหรับบัตรสมาชิกนะคะ ของปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็ทำมาได้ค่อนข้างแข็งแรงและสวยงามนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันกับของปี สองพันสิบเก้า นะคะ จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนว่าแบบรูปทรงอาจจะแตกต่างกันนิดนึง โดยส่วนตัวนะคะ ชอบแบบของปี สองพันยี่สิบ มากกว่านะคะ เพราะว่ามันดูสวยงามแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าด้วยนะคะ ชิ้นที่สองเป็นโฟโต้บุ๊กนะคะ ใน photobook นะคะ ก็จะมีภาพถ่ายที่เป็นคอนเซปต์ของหนุ่มๆนะคะ รวมถึง กิจกรรมคำถามนะคะ ที่บันทึกลงไว้ใน photobook เล่มนี้นะคะ แต่ว่า <laughs> อ่านไม่ออกจ้า ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอให้เรามีของของเขาแล้วดูหน้าเขาก็พอนะคะ ในเล่มนี้จะมีตัวภาพเส้นนะคะ ที่ทำไว้ด้วยอย่างที่ตอนนี้ที่กำลังเปิดอยู่ คือเราสามารถลงระบายสีได้เลยนะคะ แต่ไม่ไม่กล้าแน่นอนค่ะ ชอบรูปแทยองมากเลย แทยองเมื่อกี้นี้ภาพดีมากเลยลายเส้นเมื่อกี้นี้ ตรงนี้จะเป็นเบื้องหลังนะคะ ก็ใกล้จะจบเล่มแล้วนะคะ มีแต่ภาพดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ คือชอบมาก จบแล้วนะคะสำหรับ อ่า photobook ค่ะ ต่อกันเลยชิ้นที่สามนะคะ เป็นกระเป๋าซิปล็อกนะคะ ลายอาร์มี่ ชิ้นที่สี่ค่ะ การ์ดสุ่ม ปีนี้ได้ของแทยองจ้า ปีที่แล้วได้ของพี่จินนะคะ จำได้เลยชิ้นที่ห้านะคะ เป็นแม่เหล็กสองด้านนะคะ ลายหนุ่มๆ บี ที เอส นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง แต่น่าจะเป็นอารมณ์แบบเหน็บเอกสารประมาณนี้นะคะ ชิ้นที่หกมาแล้วค่ะ เป็นการ์ดของหนุ่มๆ บี ที เอส นะคะ เดี๋ยวไล่ทีละคนเลย คิมนัมจุน คิมซอกจิน มินยุนกิ จองโฮซอก พักจีมิน คิมแทยอง จันจองกุ๊ก บี ที เอส ชิ้นที่เจ็ดชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็น อ่า บุ๊กแลมป์นะคะ โคมไฟหนังสือนะคะ กล่องเขาคือไม่กะโหลกกะลานะคะ เป็นเหล็กอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ แล้วก็สวยมากด้วย ด้านในมีเป็นรูปหนุ่มๆนะคะ ที่ไม่ใช่กระดาษนะคะ มันคือเหล็กเหมือนกันที่เป็นแบบสกรีนติดนะคะ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ การใช้ว่าจะทำให้มันเป็นโคมไฟหนังสือได้ยังไงนะคะ มันจะมีอันกลมๆนะคะ ที่แถมมาในในกล่องนะคะ อันนั้นมันเป็นไฟนะคะ ให้เราใส่ถ่าน สาม เอ นะคะ เข้าไปแล้วก็มันจะมีตัวแม่เหล็กอยู่ทางด้านบนนะคะ ให้ใส่เข้าไปด้านในกล่องด้านบนดูดแม่เหล็กแล้วก็ค่อยเปิดไฟนะคะ ก็จะได้เป็นโคมไฟหนังสือ บี ที เอส ของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีถ่านมาใส่ให้ดูนะคะ ก็ไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะคะ จะมาเปิดให้ดูว่าถ้าใส่ไฟแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ Army Membership ประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ